จอข่าวเด่นสวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีวันนี้หลังจากที่ตันภาสกรนทีลาออกจาก oisshi ฉายาของตัน oisshi ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะเจ้าตัวบอกว่ามีผลประมาณเดือนกันยาเมื่อวานนี้เก้าเดือนเก้านะครับก็ปรากฏว่าคุณตันเปิดโมเดลโมเดลธุรกิจใหม่ เป็นโมเดลธุรกิจที่ผมดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไปแข่งกับ oisshi หรือเปล่าจะถามกันตรงๆด้วยเนี่ยนะฮะแต่คุณตันบอกว่า จะเป็นโมเดลธุรกิจที่เป็นการทำภารกิจ เดี๋ยวคุยกับคุณตันภาสกรนทีนะครับสวัสดีครับคุณตันฮะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธครับ
ตกลงไปตั้งชื่อบริษัทไม่ตัน
ไม่ตันแปลว่ายังมีทางออกชีวิตต้องสู้
นะฮะบริษัทไม่ตัน
ไม่ตันจำกัด
เหมือนไม่ใช่ของตันยังไงไม่รู้
ก็ไม่ใช่ตันก็ไม่ใช่ครับแปลว่าของของทุกๆคนอย่างที่ครั้งที่แล้วเราคุยกันว่า ธุรกิจที่ผมจะทำเนี่ยมันเป็นภารกิจที่ผมพูดคำว่า ทำร้อยเพื่อร้อย
อืม
มันแตกต่างยังไงกับทำร้อยได้ร้อยทำร้อยคือทำเต็มที่
อืม
ได้ร้อยคือกำไรก็เป็นของเราคนเดียว
อืม
หรือครอบครัวของเรา
ฮะ
ทำร้อยเพื่อร้อยเคยเพื่อทำเต็มที่เหมือนกันแตกต่างที่ผลที่เราได้รับเพื่อคนอื่น
อืม อืม อ่า
ในธุรกิจของบริษัทไม่ตันเนี่ย
อืม
เป็นธุรกิจเหมือนกัน หากำไรเหมือนกันแต่เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่กำไรสูงสุด
อืม อืม
แล้วก็ไม่ใช่เป็นของเรา
อ่า
แต่เป็นธุรกิจที่เพื่อภารกิจเพราะว่าข้างหลังผมจะตั้งมูลนิธิตันปัน
อ่า
คำว่าตันแบ่งปันนะครับเพื่อทำ
อ่า
มูลนิธิเพื่อทำประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาครับ
อ่าอันนี้คือที่มาที่ไปนะ
ครับผม
ทีนี้ธุรกิจใหม่คุณตันเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะผมลองไล่ดูถ้าผิดคุณตันแย้งเลยนะ จะมีธุรกิจเป็นร้านอาหารภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นซึ่งไปรวบรวมเอาร้านราเมนระดับแชมเปี้ยน จากญี่ปุ่น
ครับ
หกร้านเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะที่เขาได้แชมป์ทีวีแชมเปี้ยน มาเปิดรวมกันที่เดียวกันลงทุนร่วมกับญี่ปุ่น
ครับ
นะฮะ แล้วก็จะมีธุรกิจน้ำสมุนไพรเห็นว่าจะไปใช้อัญชันเป็นเบื้องต้น
ครับ
ผมดูแล้วเหมือนกับนี่คุณตันเปิดศึกกับ oisshi เลย
อ๋อเราต้องคิดอย่างนี้ครับเอ่ออาหารญี่ปุ่นหรืออาหารทั้งหมดเนี่ย
อ่า
มันมีมูลค่าเป็นแสนแสนล้านเลย
ฮะ
oisshi มียอดขายอยู่ที่อาหารแค่สี่ห้าพันล้านเอง
อืม
เนี่ยถ้าสมมติว่าผมทำธุรกิจดีอย่าไปทำทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มแล้วจะไปทำอะไรอีกนะครับมันเป็นฐานที่ผมทำอยู่แล้ว
อืม อืม
และเคยผมไม่ได้ทำบุฟเฟ่ญี่ปุ่นแข่งกับ oisshi
อืม
ผมทำราเมนญี่ปุ่นซึ่งอย่างที่บอกว่าอันนี้ได้รับการสนับสนุนหรือว่าความช่วยเหลือจากสมาคมญี่ปุ่นที่เขาจัดแข่งขันราเมน
อืม
เขาอยากให้คนญี่ปุ่นเนี่ยมีโอกาสออกไป เอ่อเดี๋ยวทำธุรกิจขยายไปต่างประเทศเขาก็เอาราเมนแชมเปี้ยนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย
อืม ฮะ
ชนะเลิศเนี่ยมารวมให้เรามาทำที่เมืองไทย
อ่า
ราคาชามหนึ่งราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบเราไปญี่ปุ่นเราไม่ต้องวิ่งไปกินที่โน่นกินที่นี่เขาอยากให้มาที่เมืองไทยหกล้านพร้อมกันเลย
อ่า คือเปิดในร้านเดียวกัน
อ๋อไม่ใช่หกล้านแต่รวมเป็นเหมือนกับเป็นพลาซ่าเป็นศูนย์เดียวกันเลย
อ๋อเป็นลักษณะคือเหมือนเหมือนพลาซ่าย่อยๆ
ครับที่ญี่ปุ่นมีเยอะแต่ที่ญี่ปุ่นไม่ได้เรียกเป็นราเมนแชมเปี้ยนจริงๆเขาอยากให้ผมใช้ชื่อคำว่า
อ่า
ราเมน museum
เออ
ตอนนี้ถ้าก็คำว่า museum นี่ผมว่า
พิพิธภัณฑ์ดูแล้วมันแบบ
คนหนึ่งเข้าใจผิดที่ญี่ปุ่นนี่คำว่าราเมน museum นี่เขาจะรู้เลยว่าถ้าตรงนี้เขียนว่าราเมน museum แปลว่ามีราเมนหลายๆร้าน
เออ
ถ้าในศูนย์การค้าของญี่ปุ่นนี้จะมีเลยถ้าเขียนว่าราเมน museum เขามีเป็นสิบสิบร้านเหมือนกันเขาก็เอาพวกผู้ประกวดที่ชนะ
เออ เออ
สมาคมที่จัดการแข่งขันเนี่ยไปรวมกันเป็นราเมน museum
เออเพราะฉะนั้นมาที่เมืองไทยก็เป็นเหมือนกับว่าหกร้านที่เป็นแชมป์
อันนี้เป็น ครับ
ที่แข่งกันที่ญี่ปุ่นเนี่ย
กับชนะเลิศแล้วก็มารวมกันที่นี่
นะฮะแล้วเอาไงเอาเอาสูตรมา
เขามาทำเองเลยครับผมหุ้นกัน แต่เรื่องของ operation เขาทำบัญชี พี อาร์ การตลาดผมทำ
อ่า
เขาถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเขาเป็นต่างชาติ
อ่า
บริษัทไม่ตันถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราทำหน้าที่ช่วยเขาเรื่องขยายร้านเรื่องตกแต่งร้านส่วนเรื่อง operation คือคนญี่ปุ่นเขาจะมาทำเอง
ก็แปลว่าวัตถุดิบอ่าจะใช้อะไรเชฟเอามาจากโน่น
มาจากที่นั่นบางส่วนวัตถุดิบนี่ก็เอาของไทยถ้าสามารถสามารถผลิตได้อย่างเช่นเส้นบะหมี่เนี่ยเขาให้ผลิตที่สิงคโปร์
ฮะ อ่า
เพราะว่าเป้าหมายของเขาที่สมาคมนี่เขาไม่ได้มาเมืองไทยที่เดียวเขาจะไปหลายประเทศเขาก็ไปตั้งโรงงานบะหมี่อยู่ที่สิงคโปร์ก่อน
อืม เออ
แล้วเพื่อส่งที่เมืองไทยอาจจะส่งไปที่มาเลเซียขายที่สิงคโปร์ด้วยส่ง
เส้นราเมนเนี่ยนะ
เพราะว่าหลายเจ้าฮะเคยทุกคนเนี่ยสมาคมเนี่ยเขาต้องเป็นคนกลางทำให้
เออ
เคยไปรวมทำที่เดียวให้เส้นทุกเจ้าไม่เหมือนกัน เนี่ยทุกคน
อ่าเส้นแต่ละเจ้าก็ต้องต่างกันเพราะว่าเสน่ห์ของราเมนมันอยู่ที่หนึ่งเส้น
ใช่ ใช่ใช่อันนี้คือปัญหา
สองก็คือน้ำซุป
อันนั้นก็เคยต่างคนต่างมาเลย
สามก็คือตัวเนื้ออบหรืออะไรก็แล้วแต่
อันนั้นคือเขาต่างคนกลับมาทำเองที่นี่เลย
เขามาทำที่นี่นะ
ใช่ใช่
อ่าอันนี้คือธุรกิจหนึ่งนะฮะ
ครับ
จะเปิดร้านแรกตรงทองหล่อ
ทองหล่อซอยสิบอารีนาเทนสิ้นเดือนพฤศจิกาเปิดแน่นอน
นะฮะแล้วก็จะไปเปิดที่สุขุมวิทยี่สิบสอง
ยี่สิบสองที่ผมจะทำสนามฟุตบอล
จะเปิดสักกี่สาขา
เอ่อคุยกับญี่ปุ่นนี่อย่างน้อยห้าห้าศูนย์นะครับก็
ภายใน
ภายในตั้งสองสามปีนี้ครับ
ห้าศูนย์
เพราะว่าเขามาแล้วทางทางญี่ปุ่นเขามาแล้วเปิดศูนย์เดียวเขาไม่คุ้มกันนะฮะ
อืม
แล้วเราจะไปเราต้องไปตั้งโรงงานที่สิงคโปร์มาช่วยขยายงานเนี้ย
อ่า ฮะ
เคยถ้าจำนวนน้อยเขาก็ไม่อยากจะทำ
อ่ะอันนี้ไม่ได้เป็นการชนกับภัตตาคารอาหารญี่ปุ่น oisshi
อ๋อไม่แล้วครับก็คือ
ราอิชิโออิชิราเมนอะไรเนี่ย
อันนั้นเป็นตลาดเล็กๆในส่วนของยอดขายนิดเดียวอะใช่ไหมฮะเคย
ฮะ
oisshi นี่ยอดขายหลักๆเคยอยู่ที่ร้านบุฟเฟ่กับชาบูชิ
เออ
แล้วก็ oisshi ชาเขียว
เออ
อันนี้เคยเป็นราเมนเป็นส่วนยอดขายนิดเดียว
อ่า
ครับ
อันนี้อันหนึ่งนะฮะอันนี้เบื้องต้นอีกอันหนึ่งก็คือชาอะไรนะน้ำชาจากดอกอัญชันผมอ่านดูอย่างนั้นนะ
ครับ ที่ คืออย่างนี้เออผมจะทำเครื่องดื่มแล้วกัน
อ่า
นะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นดอกอัญชัน
อ่า
ผมสนใจเรื่องสมุนไพรนะพอดีผมผมคิดว่าผมผมน่าจะเอาสินค้าของไทยๆนะครับเวลาเราพูดถึงสมุนไพรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อตะไคร้มะตูมเนี่ยโอ้โหสิงคโปร์คนฮ่องกงคนไต้หวันเขารู้สึกมีค่ามากเลยเขามาเที่ยวเมืองไทยเขาต้องซื้อกลับไป
อ่า ฮะ อ่า ฮะ
เวลาเราไปถึงไต้หวันญี่ปุ่นเขาเลี้ยงเราด้วย น้ำอันเอ่อน้ำตะไคร้เงี้ย
อ่า
เราไม่ค่อยรู้คุณค่าทั้งทั้งที่มันมีประโยชน์
อ่า
อัญชันอย่างเนี้ยที่ต่างประเทศนี่เขาก็รู้จักนะครับถ้าเราเข้าไปในในใน Google เนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษเรียบร้อยเขารู้คุณค่าอย่างอัญชันนี้ก็ก็เป็นสินค้าที่น่าสนใจเพียงแต่ว่า
อ่า อ่า
เมืองไทยไม่มีใครทำเป็นอุตสาหกรรม
อ่าก็เหมือนกับที่คุณตันไปเอาชาเขียวของญี่ปุ่น
ครับ
มาทำในเมืองไทยนี่แหละให้คนไทยบ้าชาเขียวกันทั้งโลกทั้งประเทศ
ชาเขียวเมื่อเจ็ดปีก่อนนี้นะส่วนสมัยก่อนก็เหมือนกับอะไรนะแม้กระทั่งข้าวญี่เม็ดข้าวญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ก็ปลูกไทยนะครับ
อ่า
วาซาบิสมัยก่อนต้องซื้อจากญี่ปุ่นนะเดี๋ยวนี้ปลูกทางเหนือนะครับ
อย่างใบชาที่เอาทำชาเขียวก็ปลูกในเมืองไทย
เดี๋ยวนี้ก็เชียงใหม่เนี่ย oisshi ใช้ชาเขียวอย่างเดียวปีหนึ่งหนึ่งร้อยประมาณห้าสิบตันพันด้วยหนึ่งพันกิโล
อืม อืม
ตอนที่เราส่งเสริมมันก็ปลูกตอนแรก
หนึ่งร้อยห้าสิบตัน
ร้อยห้าสิบตันต่อปีนะครับ
ตันหนึ่งก็พันกิโล
พันกิโล
อ่า
ปีแรกที่เราไปดูเนี่ยมีชาเขียวอยู่นิดเดียวตอนนี้มันเต็มไปด้วยภูเขานะมี สองหมื่นห้าพัน ครอบครัวปลูกชาเขียวเพื่อส่งศูนย์รับ
อันนี้คือทำวัตถุดิบในเมืองไทย
ชาเขียว ใช่
นะฮะอัญชันก็เหมือนกัน
เหมือนกับผมไปเชียงรายเพิ่งมา
อ่า
ก็ไปให้ทางศูนย์ส่งเสริมเพาะพันธุ์ อัญชัน
ครับ
แล้วก็ให้ชาวบ้านปลูกนะครับแล้วก็ให้ที่เดียวกันก็คือตรงที่รับซื้อชาเขียวเนี่ยบริษัทเนี่ยเป็นคนอบแห้งแล้วส่งกลับมาให้เราเหมือนชาเขียวแล้วก็ราคา
อ่า อืม คือดอกอัญชันใช่ไหม
ใช่ชาวดอกอัญชัน
สลออัญชันแล้วปลูกแบบ
ราคาเท่ากัน
ให้ปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆให้ชาวบ้านปลูกเหมือนกับเหมือนกับชาเขียวเนี่ยแหละ
อ่ะอันนั้นก็เคย ใช่ปลูกแปลงใหญ่ๆตอนนี้ที่นั่นก็อาจจะได้เปรียบคือทางศูนย์ที่ผมเรียกไม่รู้เรียกไม่ถูกศูนย์นี้
อ่าศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริ
ครับเขาจะเพาะแล้วไปให้ชาวบ้านปลูกแล้วเขาเป็นศูนย์กลางรับซื้อกลับมาก่อนนะครับแล้วก็ส่งไปที่โรงงานอบแห้ง
อืม นี่มั่นใจขนาดไหนไปให้ชาวบ้านปลูกกันเนี่ย
แน่ใจครับเพราะว่า
นี่ปลูกไปเยอะแล้วนะเนี่ย
ก็ตอนนี้ไปแล้วประมาณหมื่นสองหมื่นต้นแล้วเท่าที่เขาเพาะได้นะครับ
อันนี้ที่คุณตันบอกในข่าวเนี่ยนะ
หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเขาเริ่มเพาะแล้วครับเพราะมันต้องเอาเม็ดมาเพาะแล้วก็ไป
อืม อืม อ่า อันนี้ก็เหมือนกับน้ำอัญชันชนชาเขียวอ่า
ถ้าอย่างนั้นก็
อันนี้ผมดูแย่ๆหน่อยนะคุณตันนะ
<laughs> ก็อย่าอย่างนี้ธุรกิจมันเป็นแข่งขันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ผมไม่ได้มาทั้งทำนะธุรกิจมันก็ต้องมีการขยายนะครับอย่างที่บอกเครื่องดื่มเนี่ยตลาดมันสองสามแสนล้านน่ะ
อ่า เออ
นะครับผมทำเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็
แต่คาดหวังเพราะว่าภายในสองสามปี ไม่ตันจะมีรายได้ สองพัน ล้าน